บรรยากาศ 19 กันยาทวงอำนาจคืนราษฎร บรรยากาศ 19 กันยาทวงอำนาจคืนราษฎร วันที่ 19 กันยายน 2563 นำโดยกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม จัดการชุมนุมที่ชื่อว่า 19 กันยาทวงอำนาจคืนราษฎร จัดขึ้นภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ในช่วงเช้า ก่อนจะเคลื่อนพลไปชุมนุมที่ท้องสนามหลวง ในการชุมนุมครั้งนี้มีผู้ร่วมชุมนุมเดินทางมาจากทุกสารทิศทำให้บรรยากาศท้องสนามหลวงเต็มไปด้วยผู้คนที่มาเพื่อแสดงพลังและจุดยืนเรียกร้องประชาธิปไตย
รัฐบาลก็เห็นหัวคนข้างล่างเยอะๆหน่อย ไม่ให้เอาแต่พวกนายทุนขุนศึก คุณอยู่สบายเกินไปแล้ว คนนอนข้างถนนน่ะเต็มไปหมด คุณรู้ไหม คนอดอดอยากอยากอะเขาถึงกระทั่งไปขอข้าวกินกันแล้วทุกวันเนี้ย
ลอยออกบรรเลงกรงขัง คงเหน็บหนาวเงียบเหงาลำพังโปรดฟังเพลงที่เราร้องอยู่
ค่ะจุดประสงค์ของการมาชุมนุมในวันนี้อะค่ะ
ค่ะก็ต้องการมาแสดงออกถึงพลังค่ะว่าเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะต้องการให้ขับเคลื่อนสังคมนั้นเดินไปข้างหน้าเพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของใครแค่คนใดคนหนึ่งมันควรจะเป็นหน้าที่ของทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็ก ผู้ใหญ่หรือว่านักศึกษาเราก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือประชาธิปไตยอะค่ะเราก็เลยออกมาร่วมแสดงพลังในวันนี้
อนาคตงดงามแม้ไฟลุกลาม จะแผดเผา พรุ่ง นี้เปรียบชีวิตของเรา กลายเป็นดังเงา หนึ่งเท่าธุลี
ค่ะในฐานะคนรุ่นใหม่อะค่ะการมาชุมนุมในวันนี้เราอยากเห็นประเทศไทยเดินหน้าไปในรูปแบบไหน
ก็อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงอะครับเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมันมีปัญหามานานมากแล้วอะครับก็คือว่า เมื่อปี49รัฐประหาร อดีตนายกทักษิณจนถึงวันนี้ผมก็ยังไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงในด้านความยุติธรรมสังคมเศรษฐกิจ อะไรเลยพวกนี้อะครับก็คือว่าผมก็อยากให้ คนรุ่นใหม่แบบตระหนักคิดว่า เราควรจะลุกขึ้นมา ช่วยกัน ทวงคืนความยุติธรรมทวงคืนสิทธิของเราให้มันมากขึ้นนะครับเพื่ออนาคตของเรา ของลูกหลานเราหรือว่าของ คนรากหญ้าที่ลำบากอะครับ
เพลงนี้ขอมอบให้กับเด็กทุกคนที่ ไม่สามารถเลือกชีวิตตัวเองได้ ให้กับคนแรงงานทุกคนที่ไม่สามารถลาออกจากงานที่ไม่เป็นธรรมได้ ถูกเอารัดเอาเปรียบ ถูกเลิกจ้างอย่างไม่เป็นธรรม มอบให้กับทุกคนที่ทำให้นโยบาย30 บาทรักษาทุกโรคเป็นจริง ขอให้ประเทศนี้มีรัฐสวัสดิการ อยากจะมี อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหา
อยากให้พูดถึงว่าถ้าเกิดการเมืองประเทศไทยเราดีมันประเทศไทยเราจะดำเนินไปยังไงบ้างอะคะหรือว่าเราอยากมีความคาดหวังอะไรบ้างถ้าการเมืองดี
ก็ถ้าเกิดการเมืองดีเนี่ย ภาษีหรือว่าเงินที่เราเสียไปทุกปีแต่ละคนที่จะเสียไปให้กับหน่วยงานของรัฐเนี่ยการเข้าไปบริหารของภาษีเนี่ยมันจะกลับมาถึงคนประชาชนทุกคนนะครับอย่างเรื่องง่ายๆเลยอย่างวันเนี้ยอย่างเวลาเดินทางมาเนี่ย ฟุตบาทระหว่างทางเนี่ยมันค่อนข้างจะแย่ในกทมซึ่ง ยังไม่รวมถึงแบบคนพิการนะคนธรรมดายังเดินยากเลยไม่นับถึงคนพิการคนที่ด้อยโอกาสคนที่ช่วยตัวเองไม่ได้อย่างเงี้ย คือส่วนตรงเนี้ยมันเป็นพื้นฐานของมนุษย์ทุกคนที่ทุกคนต้องได้รับอะครับไม่ว่าจะรวยจะจน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าภาษีพวกเนี้ยถ้าเราได้กลับคืนมาในทำทางเท้าให้มันดีทั่วกทมเนี่ยผมว่ามันก็ยังเป็นส่วน เล็กๆแต่ว่ามันทุกคนได้ใช้อะครับ
ค่ะ อันนี้ อยากจะฝากอะไรถึงภาครัฐมั่งคะ
ก็ผมว่าณเวลาเนี้ยเขาคงจะตระหนักได้แล้วล่ะว่าสิ่งที่เราเรียกร้องหรือคนที่มาชุมนุมวันนี้เรียกร้องเนี่ยมันคืออะไร ผมอยากให้เขามีความจริงใจว่า คือ อนาคตที่มันจะเกิดขึ้นไปอีก5ปีหรือ10ปีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คนในสังคมได้คอยกำหนดไม่ใช่ให้แบบว่าให้คนที่มีอำนาจแล้วกำหนดแบบไม่ได้ฟังเสียงคนที่ได้รับ ผลกระทบต่างๆอะครับอยากให้เขาฟังกับ เสียงเรียกร้องหรือเสียงที่เราพูดออกไปไม่ว่าจะเป็นเสียงส่วนใหญ่หรือเสียงส่วนน้อยแต่ขอให้ฟังทุกกลุ่มแล้วก็นำไปพิจารณาหรือไปบริหารความคิดของแต่ละคนนะครับว่าสิ่งไหนมันจะดีไม่ดีต่อสังคมนะครับในอนาคต
อยากให้พูดถึงการป้องกันตัวเองจากการระบาดของโควิด-19 หน่อย
ก็ส่วนใหญ่ผมเห็นเท่าที่มาทุกคนเขาก็ใส่แมสแล้วก็ มีการ ก็มีหลายที่นะครับอย่างเช่นรถใต้ดินหรือรถเมล์เงี้ยเขาก็มีเจลมีอะไรพร้อมสำหรับการชุมนุมค่อนข้างจะโอเคครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ